สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็กดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3รอไว้ด้วยนะคะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมษท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีเมษทุกท่านคะดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ ท่านจะมีโชคมีลาภนะคะและที่สำคัญยังคงมีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันค่ะจะเกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันเลยนะคะดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่ 16 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 17 สิงหาคม ปี 2567 ค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีเมษท่านจะเอาใจไปจดจ่อกับคนในครอบครัวบางคนเป็นพิเศษค่ะเป็นช่วงที่คนรอบข้างมักจะนึกถึงท่านเมื่อใดก็ตามที่มีใครเดือดร้อนเขามักจะนึกถึงท่านเป็นคนแรกๆและเป็นช่วงที่ท่านจะโฟกัสเรื่องการเงินเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นช่วงที่รายจ่ายเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะมีญาติพี่น้องบางคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับใครบางคนในครอบครัวหรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวบางอย่างจะเพิ่มสูงขึ้นมีเรื่องให้ท่านต้องคิดเรื่องเงินเงินทองทองพอสมควรแต่ว่าฟังแล้วอย่าเพิ่งเครียดล่วงหน้าไปเลยนะคะเพราะว่าชาวราศีเมษนั้นค่อนข้างที่จะโชคดี ด้านใดฟังไปเรื่อยๆและที่สำคัญดวงชะตาของท่านจะไม่มีคำว่าการเงินติดขัดมีปัญหาเด็ดขาดก็เพียงแค่ว่าในช่วงระยะเวลานี้รายจ่ายของท่านค่อนข้างที่จะเข้ามาพร้อมกันนะคะรายจ่ายค่อนข้างสูงบางท่านก็จะมีการนำเงินไปลงทุนกับช่องทางใหม่ๆหรือว่าจะมีการขยับขยายร้านค้าธุรกิจพอดีนั่นเองค่ะ ต้องนำเงินไปใช้จ่ายในส่วนของการทำงานด้วยสิ่งหนึ่งที่ท่านจะได้สัมผัสแน่นอนก็คือว่าในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านข้อนี้ยังไงก็ขอให้ท่านนั้นเตรียมตัวเอาไว้ได้เลยนะคะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านแน่นอนหากท่านจะช่วยเหลือใครก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ยังไงก็ขอให้ท่านช่วยด้วยเหตุด้วยผลอย่าช่วยเพราะสงสารเด็ดขาดนะคะเพราะว่าชาวราศีเมษเป็นคนที่ทำคุณคนไม่ค่อยขึ้นแม้แต่กับญาติพี่น้องบางคนช่วยเหลือไปเขาก็ไม่ค่อยช่วยเหลือท่านในวันที่ท่านลำบากฉะนั้นขอให้มีวิจารณญาณในการช่วยเหลือคนให้มากๆในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องสงสารตัวเองเป็นพิเศษเพราะว่ารายจ่ายของท่านเข้ามาค่อนข้างเยอะและค่อนข้างที่จะเหนื่อยกับการทำงานหาเงินพอสมควรนะคะและในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านจะมีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อย มีโอกาสได้ทำบุญ จะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไปและไม่ได้ไปมานาน จะมีการติดต่อพูดคุยกับผู้คนใน เพิ่มมากขึ้น จะมีการติดต่อกับคนในครอบครัว และกับคนที่ท่านรู้จักบ่อยขึ้น ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ รายจ่ายของท่านเข้ามาเยอะพอสมควรยังไงก็ขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายให้มากๆนะคะทีนี้ก็มาฟังรายรับของชาวราศีเมษกันบ้าง ในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะโชคดีนะคะ เพราะว่าท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน มีข่าวดีๆเกี่ยวกับการเงินเข้ามาค่ะ ท่านมีดวงได้เงินที่ท่านรอคอยด้วยนะคะ ไม่ว่าท่านนั้นกำลังจะรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตาม ท่านมีดวงจะได้เงินนั้นมาแน่นอนค่ะ มีดวงได้เงินที่ท่านคาดไม่ถึง ได้มาแบบง่ายๆ ได้มาแบบงงๆ ไม่ได้คาดหวังแต่ก็ได้เงินนั้นมาบางท่านได้ผลกำไรเล็กๆน้อยๆจากการลงทุน สำหรับท่านใดที่เป็นนักลงทุนในช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสได้ผลกำไรนะคะ แต่จะได้ไม่มาก และสำหรับบางท่านที่พื้นฐานดวงดีๆ ท่านก็มีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง แต่ก็ได้ไม่มากด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าเงินที่ชาวราศีเมษจะได้ในช่วงระยะเวลานี้ มักจะมาจากงานและจากการลงมือทำของตัวท่านเอง แต่หากท่านติดขัดมีปัญหาท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support ด้านการเงินนะคะ อย่าได้วิตกกังวลใจไปเลยค่ะ บางท่านก็จะมีภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้นกู้ยืมสำเร็จได้รับการอนุมัติวงเงินจากสถาบันการเงินต่างๆนะคะ แม้แต่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคนที่ท่านรักและเคารพ จากคนที่ท่านไว้ใจก็มักจะสำเร็จ ขาดเงินจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินเข้ามือมาค่ะ ดวงไม่ถึงขั้นลำบากแน่นอน ท่านจะสังเกตได้เลยนะคะว่าเมื่อใดก็ตามที่ท่านมีเงินจ่ายออกไป อีกไม่กี่วันต่อมาจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินเข้ามือมาทุกครั้ง แต่ว่าจะได้มาในรูปแบบใดเท่านั้นเอง อาจจะเป็นการได้จากเงินพิเศษ หรือจากงานพิเศษ หรืออาจจะเป็นการได้จากการกู้ยืมนะคะ หรือคือพูดง่ายๆจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินอย่างแน่นอน จะมีเรื่องคาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับดวงชะตา และช่วงระยะเวลานี้ปากมีเสน่ห์ พูดคุยเรื่องอะไรกับใคร หรือพูดคุยเรื่องผลประโยชน์ต่างๆ มักจะสำเร็จนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้วาจาโดดเด่นเหมาะแก่การพูดคุยเรื่องที่สำคัญทุกเรื่อง สำหรับท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด เซลล์พ่อค้าแม่ขาย นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน ในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะต้องไม่อยู่เฉยๆ จะต้องไม่อยู่นิ่งๆนะคะ อยากคุยงาน คุยเรื่องอะไรก็ตามคุยได้เลย หรือหากท่านกำลังจะเจรจาธุรกิจ หรือกำลังจะได้คุยงานอยู่พอดีก็ให้ท่านทำให้เต็มที่เถอะค่ะ ท่านจะทำสำเร็จมีข่าวดีๆเกิดขึ้นนะคะ หากตั้งใจที่จะพูดคุยเรื่องที่สำคัญในช่วงระยะเวลานี้ ให้ท่านเร่งพูดคุยและให้ท่านพูดคุยด้วยตนเอง เพราะว่าท่านเฉลียวฉลาดไหวพริบดี รู้จักการใช้คำพูด ท่านจะมีลูกล่อ ลูกชนมีวิธีพูดจาคนฟังคล้อยตามเขาจะเชื่อในสิ่งที่ท่านพูดปากมีเสน่ห์เร่งพูดคุยนะคะจะสำเร็จแต่ว่ามีเรื่องที่จะต้องเตือนท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะในช่วงระยะเวลานี้ท่านค่อนข้างที่จะเจ้าอารมณ์หงุดหงิดง่ายให้ท่านระมัดระวังคำพูดให้มากๆคิดก่อนพูดเสมอระมัดระวังคำพูดที่ทำร้ายจิตใจคนฟังระวังจะเดือดร้อนเพราะคำพูดของตัวท่านเองเวลาหงุดหงิดโมโหไม่ต้องพูดให้ถอยห่างออกไปใจเย็นลงแล้วค่อยพูดคุยนะคะ โดยภาพรวมดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้การเงินของท่านถือว่าเข้ามาดีแต่หากท่านมีเป้าหมายด้านการเงินเดินเข้าไปเถอะค่ะและทำซะ ทำให้เต็มที่แล้วท่านจะได้เงินนั้นมาบางท่านก็จะได้เงินพิเศษจากงานประจำที่ท่านทำอยู่บางท่านจะได้เงินพิเศษจากงานพิเศษท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างหากไม่เกี่ยวกับการงานก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะการเงินหมุนได้ค่ะอย่าได้เครียดล่วงหน้าไปเลยเมื่อใดก็ตามที่ท่านกำลังจะลำบากด้านการเงินขอตอกย้ำอีกสักครั้งให้ท่านคลายความวิตกกังวลใจนะคะว่าท่านจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ทุกครั้งคนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรับรองจะมีเรื่องราวที่ท่านนั้นคาดไม่ถึงเกิดขึ้นแน่นอนมีเรื่องราวอัศจรรย์น่าเหลือเชื่อหาโอกาสทำบุญบ่อยๆในช่วงระยะเวลานี้และอย่าลืมที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้คนจะเข้ามาหาท่านค่อนข้างที่จะบ่อยมาทุกรูปแบบมาทั้งขอความช่วยเหลือมาพูดชักชวนชักจูงชวนท่านไปลงทุนหรือว่าทำงานบางอย่างร่วมกันยังไงก็ขอให้ท่านนั้นฟังหูไว้หูให้มีวิจารณญาณในการรับฟังอย่าเชื่อในสิ่งที่เขาพูดนะคะระวังนะคะ ระวังถูกหลอกถูกโกงมีคนจ้องเอารัดเอาเปรียบท่านเรื่องเงินเงินทองทองระวังการให้กู้ยืมเงินในช่วงระยะเวลานี้นะคะปฏิเสธได้ให้ปฏิเสธแต่หากท่านจำเป็นที่จะช่วยเหลือก็ให้ท่านพิจารณาเป็นรายๆไปในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านค่อนข้างที่จะยุ่งและวุ่นวายโดยภาพรวม ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้มีดวงได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะและงานของท่านจะเข้ามาเพิ่มมากขึ้นการเงินถือว่าหมุนได้คล่องมีโชคลาภด้านการเงินแน่นอนและที่สำคัญเหมาะแก่การพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญเหมาะแก่การยื่นเรื่องยื่นเอกสารที่สำคัญสำคัญจะสำเร็จนะคะโดยภาพรวมอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะสิ่งที่บอกมาชาวราศีเมษจะได้สัมผัสแน่นอนนะคะแต่ว่าเรื่องใดจะมากเรื่องใดจะน้อยเท่านั้นเองมีโชคลาภด้านการเงินแต่หากท่าน ใช้คำว่าไม่มีเงิน ไม่ได้เงินฟรีหรือว่าไม่มีโชคไม่มีลาภเลย จะทำยังไงดีแต่ให้ท่านสังเกตเถอะค่ะว่าการเงินของท่านจะมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนนะคะในช่วงระยะเวลานี้ค่ะขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ